แบบนี้นะ นะครับ แล้วผิวสวยอยู่เลยนะครับ สภาพสวยนะนะครับ เม็ดตาซ้ายตาขวาแบบนี้คมชัดนะครับ เห็นไหม นี่ผิวเดิมผิวสวยแบบนี้นะ เผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับเหรียญนี้นะ ผมเปิด แบ่งเบาๆเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทรวมส่งองค์ตามในคลิปนะครับ สวยตามในคลิปเลยนะ ตามที่ผมส่องให้เพื่อนชมเลยนะครับ ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ นะครับ หาสวยๆยากเหมือนกันนะ พิมพ์นี้รุ่นนี้นะครับ ราคาไม่ถึงสองร้อยเลยนะหนึ่งร้อยแปดสิบราคารวมส่งนะครับ แล้วตาสอกอด้วยนะครับ แบบนี้ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำขึ้นคอได้สบายให้ลูกให้หลานขึ้นคอได้นะครับ เทพเจ้าด่านขุนทดหลวงพ่อคูณ นะครับ หลังตาสอกอแบบนี้นะคมชัดนะครับ ปีสามหกอายุพระสามสิบสองปีแล้วนะครับ นี่ได้เดิมได้สวยนะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ